โอเคครับผมก็ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Jujutsu Pharan ลั่นอะไรสักอย่างไม่รู้ลืม อ่านไม่ออก อ่านออกเลยแต่ลืม โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เราเปิดคลิปมาอย่างนี้นะ เย็นๆแบบนี้ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะ เกือบห้าโมงเย็นแล้ว มันได้เวลาของปีศาจ เปิดมาก็เอาเลยอะนะ เปิดมาก็อยากเกลือเลยว่างั้นเลย เปิดมาก็อยากเค็มอะไรเงี้ย นะ แต่เสียใจได้ผมคงไม่เค็มหรอกนะ เพราะว่า <coughs> ผมเนี่ยเป็นมือฉมังในเรื่องของการ สุ่มกาชาอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นว่า วงการเกมอ่ะ จะส่งฮีโร่ระดับ เอส เอส อาร์ มาให้ผมได้ใช้หรือเปล่า นะครับ ไป ผมขอฮีโร่ เอส เอส อาร์ ตัวใหม่ที่ผมยังไม่ได้รับการครอบครองมาอยู่ในการครอบครองของผมแล้วกัน มาครับ โอ้โห เอาดิวะ มาดิ ระดับ เอส เอส อาร์ ต้องมา อย่าบอกโอเคมาเฮ้ย
俺の術式はサポート向きの結果。
โอเคครับ
戦闘は任
สีรุ้งมาแล้ว ที่เหลือก็แค่ลุ้นว่า จะเป็น แผ่นม้วนฟิล์มหรือฮีโร่
少しでも多くの善人が平等を享受できるよう。
โอเคฟูชิงุโระ ไม่เกี่ยว
よかった。
โอ้
当たって。
เซนอิงไมก็ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ โอ้ยตกใจหมดนะว่าเป็นแบบม้วนฟิล์ม ขออะไรอย่าเป็นม้วนฟิล์ม ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
福岡文庫一年、林道咲。
อินโดซากิไม่รู้จักเลยนะตัวนี้
よろしく。
ตั้งแต่ดูมาก็ยังไม่เคยเห็นในตัวนี้ว่ามันคือใคร
何か叶えたいことがあるなら、
โอเคแพนด้าแมนมามาครับ
俺はお前を。
เฮ้ยมา คนต่อไปนี่แหละ หนึ่ง สอง สาม เอาไม่ใช่นี่หว่าโหพี่แว่น ไอ้นี่ผมเคยเห็นอยู่ นะครับ ในการ์ตูนนี่ผมเคยเห็นอยู่ตัวนี้ คนต่อไป ขอละเป็นฮีโร่ระดับ เอส เอส อาร์ ผมขอฮีโร่ เอส เอส อาร์ มาเพิ่มตัวหนึ่งมาอยู่ในการครอบครองของผม เปิด ยังไม่ใช่แม่งเอ้ย เอาเปิด โอ้โหม้วนฟิล์ม จบ อย่างนี้จบ เลิกคุย เราจบกันคนดู หมดเลยอย่างนี้ มันมีแต้มกาชาพิเศษ ซึ่งสามารถเอาไปแลก อ๋อ เอาไปแลกม้วนฟิล์มได้นะ ได้อย่างอื่นไม่ได้จริงดิ
鍛錬ですね。
แต่ไม่เป็นไร
サポートしますよ。
นะครับ ได้ก็คือได้ ก็ยังถือว่าไม่เกลือ แล้วผมมีอะไรอยากจะบอกทุกคนครับ
クナは全部食ってやる。あとは知らん。
คือผมไปสุ่มนอกรอบมาเว้ย
てめえの死に様は
ทุกคนรู้ไหมว่าผมได้อะไรมา
もう決まってんだ。ここでは
ผมไม่ค่อยอยากจะแอค เป็นไง นี่มันโกโจซาโตรุ แล้วผมได้มาอยู่ในการครอบครองแบบนี้มันหมายความว่ายังไงทุกคน หมายความว่าทีมผมเนี่ย จะโตขึ้น ซึ่งผมมีตัวระดับ เอส เอส อาร์ สามตัวใน ไอ ดี แล้วนะทุกคน เออ ทำเป็นเล่นไปนะ แล้วก็เดี๋ยวการ์ดเมื่อกี้ เรามาอัพเลเวลให้การ์ดเลยนะครับ มันอัพได้แค่นี้จริงเพราะว่า ทรัพยากรไม่มีแล้วนะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ
クナは全部食ってやる。
เดี๋ยวเรามาลุย
あとは知らん。
ด่านเนื้อเรื่องไปพร้อมกันสักคลิปดีกว่านะครับ
てめえの死に様は。
มา โอเค ใช้เวลาโหลดนานหน่อย โหลดข้างล่างขวานะครับ โอเคครับ มาละ สคิปไปเลย ช้ามากเลย โอเค มา ไปครับต่อไป ยิ่งเล่นไอ้ด่านเนื้อเรื่องพวกนี้จบไวเท่าไหร่ก็ ยิ่งได้ ลูกบาศก์ไปสุ่มกาชาไวเท่านั้นนะทุกคน แนะนำว่าใครที่เล่นใหม่ก็รีบเก็บไอ้ด่านพวกนี้นะ เห็นไหมได้ทีละห้าสิบเลยนะ เยอะนะ โอเคครับ มาเรามาลุย ขอให้โกโจได้ฉายแสงหน่อย จัดแผนด่วนครับ โอเค เราจะใช้ ม้วนฟิล์มระดับ ระดับ เอส เอส อาร์ สี่ สี่ม้วน แล้วก็ ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ สามตัว ก็คือมีแค่นี้
気を抜くなよ。
มาลุยกันเลย เน็ตอืดจัง โอเคครับมาแล้ว ขอสคริปต์เลยนะครับ มา ที่จริงอ่ะเราควรเอาโกโจไปยืนหน้าสุดนะ เพราะว่าโกโจมันมี เอฟเฟกต์โล่เนาะซึ่งจะทำให้ฝั่งตรงข้ามตีฟรี
これで様子見
อื้อหือเป็นไงมุกเกนอัดหน้าเขาให้
終わりにする。狩り払い。でかっ。有効
こいつは痛えぞ。
そう焦るなよ。
อืม
でかっ。行くか。有効
砕けろ。
これで様子見かな。
ไม่ไงเรียบร้อยปิดเบรกครับ
今
それ行く。有効
こいつは痛えぞ。
มาครับเม็ดก๋วยจี๊สีแดง เม็ดก๋วยจี๊ สีแดง เปี้ยงเข้าให้โอ้โหหมื่นหกโคตรแรง
今
やっチャージ完了。
เจอเม็ดก๋วยจี๊สีแดงอัดหน้าเข้าให้อะทุกคน
やるぞ。
ตายไหม ไม่ตายว่ะ
これで様子見かな。申し訳ありません。
เรียบร้อยครับร่วงนะ
だからね。
เจอเม็ดก๋วยจี๊สีแดง แทบจะเป็นลม เม็ดก๋วยจี๊แดงตึงจริง ข้ามครับ โอเค chapter clear นะครับ เคลียร์บทที่สี่ไปแล้ว ต่อไปบทห้าครับผม มา เดี๋ยวผมต้องเอาโกโจไปไว้หน้าสุดนะ เดี๋ยวรอ ด่านไหนที่มันได้สู้ต้องจัดทีมใหม่ โอเคครับ ได้มาฟรีห้าสิบ <coughs> ด่านนี้ได้สู้นะครับ เอาโกโจไปไว้หน้าเนาะ เปลี่ยนลำดับครับ โอเค เรียบร้อย เท่านี้จบ
遅れんじゃねえぞ。
เท่านี้เนี่ย โอกาสในการตายของลูกทีมเราเนี่ย ก็จะน้อย เพราะว่าโกโจมิโร่อย่างที่บอก ก็คือจะเป็น perfect perfect protect เลยนะครับ ก็คือจะตีไม่เข้าเลย มาครับ ฮานามิ ก็มาดีครับ
行くか。これで様子見
ตึ้งโอ้ย โกโจผลักแรงนะ ยูจิก็แรงนะ เฮ้ย ทำไมไม่ไปตีโกโจอ่ะ
これで様子
นี่ไง นี่เป็นไง การ์ดป้องกันร้อยเปอร์เซ็นต์
そう焦る
นี่ไงครับ
大地のありがたみを知りなさい。かかっ
そう焦るなよ。
ปังโอ้ย เรียบร้อย ล่วงเลย ยูจิต่อยติดประกายทมิฬนะเมื่อกี้โคตรแรง โคตรเวอร์ ผมบอกให้ ยูจิกับโกโจน่าจะเป็นตัวที่โกงที่สุดแล้วนะ ผมว่า
気を抜くなよ。
ไปกันต่อ ต้องรอโหลดอีก มาครับ มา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  ให้โกโจได้ปล่อยของหน่อย ผมว่าถ้าเกิดว่าได้เขาเรียกว่าไง ได้ของเยอะกว่านี้ โกโจน่าจะแรงกว่านี้
花や木が
เจอฮานามิอีกแล้ว โกโจว่าไง
かかっ
これで様子見かな。
จัดไป
こいつは痛えぞ。
ปัง นี่อ่ะ ตีต่อย
たわいもない。
ฮานามิเด้งเลือดได้
そう焦るなよ。
大地の
ถ้ายูจิต่อยติดประกายทมิฬนี่โคตรโคตรตึง
そう焦るなよ。
どうですか、美しいでしょう。
แย่แล้วสิ แย่ก็บ้าแล้ว โกโจอยู่ทั้งคน ไม่ ไม่
大地のありがたみを知りなさい。
โอเค ได้อันตีสองคนครับ ปัง เหมือนแรงนะ แต่ไม่แรงนะ
やるぞ。いい動きだな。
เรียบร้อย เม็ดก๋วยจี๊ เม็ดก๋วยจี๊สีแดง อัดหน้าเขาให้ เรียบ เรียบร้อย โอ้โห ไม่ตาย เรียบร้อย อันนี้ตายจริง อื้อหือ ต่อยขนาดนี้
ユージ、任せてよ。
เรียบร้อยครับผม แตก ฮานามิตัวแตก บอกเลย
動けんね、俺。
ด่านต่อไปหน่อย ขอเร็วๆ ขอเร็วๆ ขออนุญาตเช็คของเลย โอเคครับ
遅れんじゃねえぞ。
มา บทที่สี่ มาครับ รอบนี้เจอใคร เจอฮานามิเหมือนเดิม
花や木が泣いている。
ก็มาดีครับ อาจารย์โกโจบอกก็มาดีครับ
やる。
จัดให้เต็มๆ รู้สึกว่ามันอืดขึ้นหรือเปล่า
大地のありがたいもない。かか
行くか。迎撃する。そう焦るなよ。
ตึง ยูจิ
大地のありがどうですか。美しいでしょう。
แย่แล้วหุ่นกระป๋องผมจะร่วง
動きがそう焦るなよ。
こいつは痛えぞ。大地のありがたいもない。
เรียบร้อยหุ่นกระป๋องแตก
あとは任せろ。やるか、頼んだぞ。
ต่อยครับ
たいもない。大地のありがたみを知りなさい。さ
いける。
โอเคได้อันตีสองคน หวดเข้าให้ หวดเข้าให้ ต่อย ต่อยอ่าเรียบร้อยติดเบรก
いい動きだな。やるぞ。
จังหวะนี้โคตรดี ไอ้ อุ้ยไม่ตายไม่ตาย
はい、かか
เรียบร้อย อาจารย์ก๋วยโจเม็ดก๋วยจี๊สีแดง เปี้ยง แปดพันสาม เอาดิ ถ้ายูจิต่อยติดประกายทมิฬตายเลยนะเมื่อกี้ กลางอาณาเขต เรียบร้อยโดนงูแดก <laughs> โดนงูแดกตายเกิน โอเค ฮานามิโดนงูแดกครับ โอเคสคริปต์เนื้อเรื่อง แม่งขัดใจผมมากเลยตรง หน้าเนี้ย โอเค มาก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ส่วนพลังงานที่เหลือที่เหลืออยู่ร้อยกว่า สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้ทำตามได้ครับ กดมาที่ quest แล้วก็ กดตรงนี้
必要ならここで回収しとけよ。
ต้องรู้ก่อนว่าเราจะเน้นอะไรนะ ไอ้ quest quest เจ พี เนี่ยแทบไม่จำเป็นต้องแทบไม่จำเป็นต้องใช้เลย ที่เราต้องไปฟาร์มก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้ อยู่ที่ว่าเราจะเน้นอะไรนะแต่ว่า ในตอนเนี้ยผมจะเน้นมาทาง สีนี้นะครับ ตอนนี้แต้มพลังผมก็เยอะแล้ว ซี พี แนะนำแค่ เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะ กดไป ซี พี แนะนำ ห้าพันเก้าร้อย แต่ว่า พลังทีมผมเนี่ยหมื่นหนึ่งก็คือตีได้เลย
そんじゃまあ
ก็
勝つぞ。
ผมแนะนำให้ตีไปเรื่อยๆนะ มันเป็นการฟาร์ม ฟาร์มลูกแก้วเอาไว้เพิ่มเลเวลให้ตัวละครนะครับ ก็ทีมเราจะโตขึ้น โตขึ้นได้อีก
手負けねえ。
นี่เราสามารถปล่อย auto ไปได้เลย ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจกด
これで様子見かな。
こいつは痛えぞ。
や
やる。
これで様子見かな。
<laughs>
まだ終わっていない。
かか
เรียบร้อย เม็ดก๋วยจี้สีแดง
術式判定。赤。
กวาดหมดเลยครับ เรียบร้อยอาจารย์โกโจ
よし、次行こうぜ。かかっ。よし、
そう焦るなよ。
砕けろ。終わりだ。
เตะต่อยครับ โคตรชอบยูจิ
かかっ。
そう焦るなよ。
砕けろ。やる。
มาขโมยเลือดเหรอเมื่อกี้
これで様子見かな。
เรียบร้อย
まあ最強だからね。
นี่อาจารย์เม็ดกุยจี พอเราเคลียร์เคลียร์ทุกๆรอบหนึ่งก็จะได้ลูกบาศก์มาสามสิบนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยจะได้ห้าสิบ ก็เกมก็ถือว่าแจกแจกดีอยู่นะ
ハードな訓練だけど、
เออทำเป็นเล่น
その分得るもんもあるぞ。
โหด่านต่อไปเหมือนห้าไม่ไหว งั้นผมจะเอาแค่ด่านที่สองนะครับ แล้วก็กดนี่ ได้สิบเอ็ดครั้งนะ กดปั๊บ เพิ่มแรงผู้เล่นอ่าแปลว่าผมเวลเลื่อนละ โอเค ตอนนี้ผมอยู่เวลสิบสี่ แล้วก็กดไปอีก เป็นไง ก็เป็นข้อดีของอ่าอย่างถ้าเราไม่มีเวลาเล่นใช่ไหม เราพลังงานอะมาโถมตรงนี้ได้เลย ซึ่งเดี๋ยวยังไงอนาคตได้ใช้แน่นอนได้ใช้เรื่อยๆเลยเนาะ นี่
たまには連携も意識しない。
เสริมพลังตัวละครใช่ไหม มันตันหรือยัง อ่ายูจิยังไม่ตันใช่ไหม กดเห็นนะ เพิ่มเวลได้ ตันและห้าสิบห้า
俺はもう負けない。
ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวดูตัวต่อไป สี่สิบเก้าใช่ปะโกโจได้ห้าสิบเอ็ด
なるほどね。
เรียบร้อย หมดตูด ทีนี้ก็เหลือแค่รับภารกิจต่างๆนะครับ
スクナは全部食ってある。
โอเค ได้ลูกบาศก์มาสามร้อยนะครับ แล้วก็ ศพต้องสาปสัญจร อันนี้จะเป็นรับของฟรี รับได้ฟรีตลอดเลยนะครับ นี่ไง นี่ ถือว่าได้อะได้น้อยแต่ก็ถือว่าได้ โอเค ตรงนี้
こいつをこなせば
ได้ลูกบาศก์มาเพิ่มสามสิบ
呪術のいろはもなんとなく。
โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอสำหรับคลิปนี้ก็
スクナは全部食ってある。
ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วก่อน
あとは知らん。
แล้วกันนะครับ
もっと強くなってもらう。
นี่ ได้โกโจมาอยู่ในครอบครองเรียบร้อย ตอนนี้ทีมเราก็มี ยูจิ ผมเรียกเป็นระดับแล้วกันเนาะ ระดับสาม โกโจระดับสาม เจแว่นระดับสามนะครับ ก็ เดี๋ยว part หน้า เดี๋ยว part หน้าก็มีระดับสามโผล่มาอีกตัว นี่เอาเรื่อง โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย